มาครับคุณผู้ชมครับและในครั้งนี้เราก็อยู่กันกับ map ของ Anime Crusader กันอีกแล้วนะครับผมนะแล้วก็ในครั้งนี้นั้นก็ขอบคุณช่องแชทอีกครั้งหนึ่งที่ในส่วนของการให้ยืม ไอ ดี มารีวิวตัวละครเนาะและครั้งนี้นั้นก็ผมก็จะรีวิวตัวละครอย่างตัวละครโยรุอิจิทุกคนตัวละครตัวนี้เลยนะซึ่งตัวละครตัวนี้นั้นบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ passive ออกแนวตีไวล้วนๆเลยแต่ว่าผมยังไม่ได้ลองเล่นเนาะและแน่นอนว่าจะลองไปพร้อมๆกับเพื่อนๆในครั้งนี้เลยทุกคนโอเคในส่วนของตัวละครนั้นเป็นตัวละครเกรดกายภาพเนาะแล้วก็เป็นท่าสายฟ้าตัวละครตัวนี้ตีกาวแต่ว่าอาจจะตีไฮบริดก็ได้ใครจะไปรู้แต่น่าจะตีกาวแหละดูจาก passive แล้วน่าจะเน้นเจาะมอนแบบเน้นเจาะมอน speedrun อะประมาณนั้นเลยเนาะในส่วนของค่า stat ก็ประมาณนี้ A บวก A แล้วก็ A ลบนะทุกคนประมาณนี้เลยแล้วก็วาง สี่พันสามร้อย เอาจริงๆคือ base ดี พี เอส น่าจะสูงมากเพราะว่า base ดี พี เอส ขนาดเนี้ย damage ขนาดเนี้ยแล้วก็เออ passive ลบ cooldown อีกอะผมว่าน่าจะเป็นตัวละครที่เน้นเจาะมอนเดียวแบบแรงจะจัดไปเลยอะเนาะทีนี้เรามาดูวิธีการหาตัวละครอย่างโยรุอิจิกันดีกว่าเนาะตัวละครตัวนี้นั้นวิธีการหาก็คือเป็นตัวละครแผนใหม่ล่าสุดในส่วนของบีท สามจุดห้า เนาะสามารถหาได้ในส่วนของตู้ summon ทั่วๆไปเลยนี่ตรงนี้เลยมันจะเป็นอัตราการ drop ตรงนี้นี่ประมาณนี้เลยเนาะก็รอมันวนมาแล้วกันทุกคนในการเปิดเนาะส่วนของ Evo สามารถมาได้ที่นี่เนาะเป็น trade Evo ตรงนี้เลยให้มาที่ท่านบิวได้เลยแล้วก็มันจะมีในส่วนของของ Evo เจ้าโยรุอิจิเดี๋ยวผมหาแป๊บอันไหนว่าอ่าปุ๊บอันนี้เลยทุกคนนี่มันจะเป็นเหมือนเข่าเนาะ Lighting R นี่แหละทุกคนเนาะประมาณนี้ใช้ในส่วนของของ Challenge ทั่วๆไปแล้วก็เป็นในส่วนของอันนี้เป็นแต้มพิเศษก็คือโทเค็นเนาะแต้มนี้สามารถหาได้ในส่วนของบอสรัดใหม่เนาะก็คือให้ทุกคนมาในส่วนของตรงกลางเลยอันนี้เป็นโหมดใหม่ล่าสุดของอัปเดตนี้เนาะก็คือให้ทุกคนลงหาแต้มตรงนี้แล้วก็เอาไป craft ของได้เช่นเดียวกันถ้าปรับโหมดง่ายก็ง่ายไปเลยแล้วก็ได้ของน้อยเนาะแต่ถ้าโหมดยากคุณก็ได้แต้มแบบแซ่บๆไปประมาณนั้นโอเคมาและวิธีการอีโวตัวละครแล้วก็หาตัวละครก็ประมาณนี้ทีนี้เรามาดูในส่วนของ passive ดีกว่าว่าตัวละครตัวนี้นั้นทำอะไรได้บ้างเนาะโอเคมาในส่วนของตัวละครตัวนี้มันจะมี skill กดด้วยอันนี้ค่อยว่ากันเอ่อตัวละครตัวนี้นั้นจะมีทั้งหมดอยู่สอง passive แล้วก็หนึ่ง ulti เนาะ passive แรกมันบอกว่าตัวละครตัวนี้จะมีอัตรา critical เลย สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเมื่อโจมตีติด critical จะทำให้ตัวเองนั้นลด cooldown ไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบวิเนาะไม่สามารถ stack ได้ก็เน้นสายตีไว้นะตัวละครตัวนี้แล้วก็ในส่วนของ passive สองเขาบอกว่าทุกครั้งที่โจมตีตัวละคร attack แรกอ่ะก็คือเหมือนตีมอนครั้งแรกอ่ะจะบวก damage ไปเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะรวมถึงทำให้มอนติด stun ทุกๆเอ่อเป็นเวลาสามวิด้วยประมาณนั้นเนาะโอเคมาทีนี้สอง passive ก็เฉยๆประมาณนั้นสบายๆตัว ดี พี เอส ทั่วไปเนาะมีติด stun แล้วก็มีคีเชงลบ cooldown ทีนี้เรามาดูในส่วนของ skill ability ดีกว่าว่าทำอะไรได้มั้งเนาะ skill ability นั้นจะสามารถปลดล็อกใช้งานได้ก็ต่อเมื่ออัปเกรดขั้นที่หกมันเขียนบอกไว้เลยเนาะแล้วก็เมื่อกด skill ใช้งานนี้ปุ๊บจะทำให้ลบ cooldown ของเจ้า โยรุจิเนี่ยลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเป็นเวลา สิบห้า วิเนาะโดยที่ skill ability นั้นมี cooldown อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ วินาทีทุกคน ประมาณนี้เนาะโอเคมาเดี๋ยวทีนี้เรามาดูในส่วนของใน map ดีกว่าว่าตัวละครตัวนี้เก่งขนาดไหนเนาะแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะตัวละครน่าจะเก่งมากทุกคนเพราะว่าตัวละครมาเป็น gen ใหม่เนาะน่าจะเป็น meta แบบโมโมเลยแหละเนาะประมาณนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันใน map แล้วกันว่ามันจะโม้จริงหรือเปล่านะโอเคมาทุกคนเรามาเริ่มรีวิวตัวละครตัวนี้ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าเนาะมาในส่วนของตัวละครตัวนี้นั้นโยรุอิจิค่าวางอยู่ที่ แปดร้อย เองค่อนข้างถูกมากแบบถูกจริงๆเนาะในส่วนของค่า stat ก็ประมาณนี้มี crit rate แถมจาก passive เนาะ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของ damage ขั้นต้นอยู่ที่ สี่พันสามร้อย เนาะแล้วก็ตีประมาณ หกจุดห้า วิรวมไปถึงระยะอยู่แค่ประมาณ สิบแปด เองระยะค่อนข้างน้อยนอกจากตัวละครที่เทียบกับตัวละครอื่นแล้วแต่ก็ไม่มีผลอะไรมากเนาะโอเคทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตอัปเกรดขั้นต่อไปเลยแล้วกันเพราะว่าขั้นแรกก็ไม่มีอะไรมากเป็นการโจมตีแบบ circle เอ โอ อี เล็กๆขั้นนี้ไม่ค่อยจะคุมเลได้ดีเนาะถ้าเจอด่านที่มันแบบยากๆทีนี้เรามาอัปเกรดขั้นสามเลยแล้วกันครับ โอเคขั้นนี้โจมตีเป็นทางเออตรงไปด้านหน้าเนาะเป็นกลวยไปด้านหน้าประมาณนั้น damage อยู่ที่ สองหมื่น เออตีไป สามหมื่น แล้วกันประมาณนั้นแล้วก็ตีประมาณหกวิเนาะแล้วก็ระยะอยู่ที่ประมาณยี่สิบสามเลยก็ค่อนข้างดีขึ้นนะ แล้วก็ตัวละครตัวนี้นั้นมันจะโจมตีมอนแรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกเนาะก็ ไว้ลาดมอนดีเหมือนกันขั้นแรกเออ burst มอนไปเลยแล้วก็จะมีเลขขาวก็คือการติด cri เนาะโอเคมาทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตอัปเกรดขั้นสุดท้ายเลยแล้วกัน ขั้นนี้จะเป็นขั้นที่หกอ่ะมันจะสามารถปลดล็อกในส่วนของ skill กด ability ได้เนาะแต่ว่าผมจะอัปเกรดขั้นตันไปเลยโอเคขั้นนี้ damage อยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พัน ตีประมาณหกวิแล้วก็ วงเป็น circle ที่สวยมากวงนี้วงดีมากทุกคนเนาะแล้วก็ระยะอยู่ที่ประมาณสามสิบเลย ซึ่งตัวละครโยริจินั้นสามารถวางได้ทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันทุกคนเนาะเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนี้เนาะสี่ตัวละครทีนี้เรามาดูในส่วนของ passive ทีละอย่างกันใหม่แล้วกันเนาะอย่างที่ว่าไปอันนี้ critical ลด cooldown อ่ะฮะแล้วก็อันนี้เป็นการตีแล้วติด stun เนี่ยเห็นปะ เป็นตัวละครที่ตีแล้วก็ติด stun เหมือนกันเนาะมี damage แถม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยแล้วก็รวมไปถึง มี skill กดทำการลด cooldown ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรามาดู skill กดกันเลยแล้วกันครับว่าลด cooldown จะเป็นไงเนาะ เอ่อ ตอนนี้ cooldown อยู่ที่ประมาณ หกจุดหนึ่ง นะเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการ กด skill เลยแล้วกันโป้ง กด skill ปุ๊บ cooldown อยู่แค่สามเอง ดี พี เอส อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เลยสูงมากทุกคนตีสามวิแล้วก็ อยู่ที่โอ้โหเฮ้ยแอนิเมชันมันไวมากเลยเนี่ยทำไปเล่นไป ดูดิ โว้โอเคโอเคสิบห้าวินาทีนี้รีด ดี พี เอส ได้สูงมากเนาะแล้วก็กลับสู่สภาพเดิมแต่ว่า จากที่ผมสังเกตดูอะ สังเกตดูนะ passive มันยังไม่ทำงานปะคือมันบอกว่าถ้า ถ้าเรา ติด critical แล้วอ่ะมันจะลด cooldown ไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ตอนนี้ตอนนี้ลด cooldown อยู่ที่อัปเกรดตันนะ ผมให้ หกจุดหนึ่ง อันนี้ก็ หกจุดหนึ่ง เหมือนกันโดยที่ผมสังเกตหลายครั้งแล้วถ้าติด cri อ่ะมันบอกว่ามันจะ ลด cooldown เป็นเวลาสิบวิ แล้วติดคีย์ถามว่าติดยากไหมก็ไม่ยากนะ ผมเห็นคีย์สีขาวๆเด้งหลายรอบแล้ว เห็นปะเนี่ยเห็นปะติดคีย์อีกแล้ว แต่ว่า cooldown ไอ cooldown นี้เหมือนจะยังไม่ติดเนาะเออ หรือว่ามันติดแค่ครั้งเดียววะ <laughs> ก็ไม่น่าป่ะ ลองแป๊บอะ สมมตินะ ตอนนี้ หกจุดห้า ก็ติดเนี่ย แต่ว่าไม่ลด cooldown นะ ก็น่าจะยังทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะประมาณนั้น เดี๋ยวเขาก็น่าจะแก้แหละ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้ทุกคน โดยรวมแล้วตัวละครโยริจิก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ผมมองว่าเก่งนะ เก่งมากแหละ เออ คือมี stun ด้วย มีอะไรด้วยแหละ แล้วก็ damage ด้วยลด cooldown ด้วย โดยรวมแล้วเป็นตัวละครที่ไม่ได้แย่เลย แต่ว่าไฮบริดไหม ไม่ high เนาะ อืม ตัวละครตัวนี้ไม่ไฮบริดเนาะ ค่าอัพโดยรวมอยู่ที่ โอ้ เท่าไหร่วะ ห้าหมื่นป่ะ น่าจะห้าหมื่น โอเค ใช่ประมาณห้าหมื่นเนาะ คือตัวละครตัวนี้นั้นบอกเลยว่า ค่อนข้างดี อัพแค่ห้าหมื่นเอง ประมาณนั้นเนาะ แต่ว่า อืม มันก็ไม่ถึงขั้นขี้โม้ขนาดนั้น แต่โดยรวมแล้วเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่มีประโยชน์เนาะ เพราะว่ามีทั้ง stun แล้วก็เจาะมอนเดี่ยว แล้วก็มี skill กดเนาะที่ตอนบอสเกิด ดี พี เอส สูงมากๆเลย สูงสุดๆเลยเนาะ ประมาณนั้นในส่วนของเจ้าโยรุอิจิก็คร่าวๆประมาณนี้นะทุกคน